สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกคนนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีเพื่อนทุกคนที่อยู่ต่างประเทศและ FC ต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ วันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ และในคลิปนี้แม่หมอก็จะตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับ ท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลนี้ หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่ หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะไม่อิงดวงดาว ไม่อิงดวงดาว ไม่อิงเวลาตกฟาก ไม่อิงลัคนาอันใดนะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีเพราะไพ่ยิปซีนี้มีความขลังความจะหมังในตัวยิ่งนักนะคะ โดยอาศัยครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือในการทำนายให้ถูกต้องแม่นยำจะหมังนะคะ ดังนั้น บางคนไม่ต้องไปตึงเครียดนะคะว่าจำเวลาตกฟากไม่ได้ เพราะว่าแม่หมอไม่เอาเวลาตกฟากมาทำนายนะคะ แม่หมอจะเอาเฉพาะท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ นี่คือราศีตุลไม่ใช่ลัคนาราศีตุลนะคะ ขอเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าดวงชะตาของเราภายในเดือน กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร ค่ะ เรามาดูโดยภาพรวมดูสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้วนะคะ ภายในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านนี้ มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะ มันมีโดยโดดเด่นแล้วมันจะมีเรื่องที่เห็นชัดเจนที่สุดก็จะเป็นเรื่องไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ เพราะในช่วงเดือนกรกฎานี้มันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ เกิดการแปรเปลี่ยนมันไม่เหมือนเดิม สิ่งที่แปรเปลี่ยนนั้นมันก็แปรเปลี่ยนไปในทางแห่งทำให้เรานี่เป็นทุกข์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านแห่งความรักนี่แหละที่ว่าเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่แค่เรื่องความรักนี่แหละอันดับหนึ่งเลย ทีนี้ต่อไปเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาโดยภาพรวมๆนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีในดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นั้นก็คือ ถึงแม้ว่าความรักมันจะไม่โอเค แต่ว่าดวงชะตาของท่านเหมือนฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จในบางเรื่องบางอย่างมากๆนะคะ มันก็มีเรื่องทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องเรามาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ ทีนี้มาดูด้านธุรกิจการงาน การงานนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนี้อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ ด้านธุรกิจการงานของท่านไปได้ดีไปได้สวยนะคะ ในบริษัท ทางแม้นว่าท่านนี้ต้องการที่จะพัฒนาบริษัทของท่านให้มันก้าวหน้าก้าวไกลให้ไปถึงจุดเป้าหมายที่ท่านวางเอาไว้แล้วนี้ ท่านสามารถลงมือกระทำได้เลยนะคะ ท่านสามารถที่ทำแล้วประสบความสำเร็จได้เป็นปลื้มในธุรกิจของท่านได้เป็นปลื้มในผลงานของท่านนะคะ หรือบางท่านที่ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ วางเป้าหมายเอาไว้ที่จะให้มันถึงเป้าที่ตั้งเอาไว้ ดังนั้นท่านพยายามหมั่นขยันหมั่นขยันหมั่นเอาไว้นะคะ เพียรพยายามหมั่นเอาไว้นะคะ แล้วท่านก็จะถึงเป้าหมายที่ท่านตั้งใจเอาไว้ได้นะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจในอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงระหว่างเดือน กรกฎาคมนี้ อาชีพอะไรมันก็ถูกโฉลกกับท่านไปหมดทุกอาชีพนะคะ ดังนั้นช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะได้เป็นปลื้มในธุรกิจการงานของท่าน ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงในการงานของท่าน จากที่เคยเงียบเหงามาพอมาสู่เดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีคนมากหน้าหลายตาหลั่งไหลมารับใช้บริการของท่านดีมากๆเลยธุรกิจของท่านนี่เดินไปได้สวยมากๆเลยนะคะ ได้เป็นปลื้มในการงานเลยแหละนะคะ หรือนักศึกษานักเรียนที่กำลังสอบอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านก็สามารถสอบผ่านนะคะ หรือว่าท่านที่เรียนจบไปแล้ว อยากจะไปหางานทำไปสมัครงานที่ไหน เขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ หรือจะมีเกณฑ์ว่าไปสอบ ถ้าท่านไปสอบแล้ว หากช่วงนี้มีการสอบสัมภาษณ์หรือว่า สอบสัมภาษณ์คัดเลือกอะไรนี้ ท่านก็จะได้เป็นหนึ่งในการเขาคัดเลือกนะคะ ก็สรุปแล้วดวงการงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งการเงินนะคะ ทีนี้ว่าการเงินมันยังอ่อนตัวไปนิดหนึ่งนะคะ การเงินมันอ่อนตัวไปนิดหนึ่งมันก็จะสะดุดไปในช่วงใดช่วงหนึ่งในระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ จากที่มันเดินได้สวยๆเดินไปเรียบๆไปได้ดีไปได้ดีมันก็มาสะดุดนิดหนึ่งนะคะเลยทำให้ท่านนี้ต้องเป็นทุกข์แต่ว่าอย่างไรก็ตาม มันก็ไม่การเงินมันก็ไม่ได้ติดขัดขัดสนหรอกเพียงแต่ว่ามันไปสะดุดกึกอย่างแรงนิดหนึ่งเท่านั้นเองแต่สุดท้ายท่านก็สามารถที่จะแก้ไขไปได้ดีนะคะ หรือบางท่านเงินมันหมดตัวแล้วหมดตัวแล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้ว เอาไปมาเหมือนจะเป็นจะตาย สุดท้ายแล้วมันก็มีช่องทางที่จะได้เงินได้ทองกลับมาช่วยเหลือเยียวยาเราได้นะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ ทีนี้ดวงความรักเหมือนแม่หมอบอกไว้แต่ต้นแหละว่าดวงชะตาของท่านนี้มันโดดเด่นตรงที่ว่ามีความระทมทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องแห่งความรักนะคะ ดวงความรักของท่านที่เกิดในราศี ตุลย์ในเดือนกรกฎาคมนี้มันเกิดการแปรเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงมันไม่เหมือนเดิมเลย จากก่อนหน้านี้ความรักความผูกสัมพันธ์ มันก็ไปกันได้เรื่อยๆยังมีความสุขยังเป็นสุขใจสุขกาย แต่พอมาสู่เดือนกรกฎานี้มันเปลี่ยนแปลง จากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเลยประมาณนี้นะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ 1ความรักสำหรับคนโสด 2ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักคนโสดก่อนนะคะ ความรักคนโสดก็หมายความว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบท่านเลยนะคะยังโสดๆอยู่ยังซิงเกิลอยู่ยังอยู่คานทองอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอมา สู่ช่วงเดือนกรกฎานี้ เหมือนว่าตัวท่านนี้จะลงมาจากคานทองแล้วล่ะ เหมือนลงมาได้แล้วเหมือนกำลังจะไปได้ดีแล้ว อยู่ๆมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหักเหสุดท้ายตัดสินใจไปอยู่คานทองเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมมันจะเป็นในรูปแบบนี้ เพราะว่าสถานการณ์แห่งความรักในช่วงเดือนนี้ คนโสดที่ยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบเหมือนมีคนจะเข้ามาจีบเหมือนมันมาจีบ มาบอกรักแล้วก็ไปผ่านมาแล้วผ่านไปผ่านมาผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่บอกมารักเหมือนว่าจะเอาเป็นจริงเป็นจัง พอจะเป็นจริงเป็นจังด้วยกับแปรเปลี่ยนอะไรเงี้ยหรือไปเจอคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมันก็รักกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าคนโสดที่กำลังมีคนโสดที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ พอมาสู่ในเดือนกรกฎานี้ จากที่เคยผูกสัมพันธ์สวีทหวานกันมานะคะ พอมาสู่เดือนกรกฎานี้มันแปรเปลี่ยน ใจมันเปลี่ยนแปลงไปมันไม่มั่นคงมันไม่เหมือนเดิมจากที่เข้าอกเข้าใจกันจากที่ทนุถนอมน้ำใจกันจากที่สวีทหวานกันพอมาสู่เดือนนี้ จิตใจมันแปรเปลี่ยนโลเลลังเลใจแล้ว ก็คงจะเหมือน ว่าอาจจะมี มือที่สามเข้ามา ดังนั้นทำให้จิตใจท่านนี้ไปโอนเอ็นกับมือที่สาม ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้มันความผูกสัมพันธ์จากคนรักเดิมๆมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วจากความที่อบอุ่นสวีทหวานกันมันก็กลายเป็นความจืดชืดเย็นชาเงียบให้กัน ทำให้คู่รักของท่านนี้ เกิดความเป็นทุกข์เกิดความไม่สบายใจเกิดความอึดอัดหงุดหงิดเกิดเป็นอารมณ์โมโห จะพูดจะจาอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมจืดชืดเย็นชาจะโทรหาจะเขียนหามันก็นิ่งๆเงียบๆทำอะไรก็นิ่งเงียบๆกับเราเหมือนเห็นเราไม่มีหัวจิตหัวใจเหมือนเห็นเราเป็นตอไม้อะไรประมาณนี้ ยิ่งคิดยิ่งน้อยเนื้อต่ำใจยิ่งคิดยิ่งระทมทุกข์พอระทมทุกข์ก็เกิดเป็นปากเป็นเสียงกันขึ้น พอเป็นปากเป็นเสียงกันขึ้น มันก็ให้ระวังความไม่อดทนมันก็จะเกิดขึ้นมาด้วยนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ให้ระวังถ้าหากว่าท่านในใจลึกๆว่ายังรักใคร่กันอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนลึกของก้นบึ้งหัวใจ คู่รักที่เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนี้ก็ยังให้ความรักมั่นคงต่อกันอยู่ เพียงแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนี่มันแทรกเข้ามามันว่ามีรักมันมาแทรกเข้ามามันก็เลย ทำให้จิตใจนี้แปรเปลี่ยนไปตามอารมณ์เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อเปลี่ยนไปสติสตังมันก็ไม่มีพอไม่มีมันก็เกิด เป็นปัญหาเกิดขึ้นดังนั้น ขอให้ท่านทำใจเย็นๆทำจิตสงบนั่งสวดมนต์มาเพียรภาวนาขอพรอย่างเดียวเท่านั้นแหละ หากรักกันจริงรักใคร่กันจริงอยากจะครองเรือนกันอยากจะอยู่ด้วยกันยาว ยืดยาวยาวนานไปก็ให้ดีต่อกัน ให้อดทนให้เป็นเหตุเป็นผลก็ตอนนี้ มันใกล้ชิดกันไม่ได้มันไม่อบอุ่นกันไม่ได้ก็อยู่ห่างกันไปก่อนมันแค่ช่วงเดือนเดียวเท่านั้นเองนะคะพอถึงเดือนหน้ามันก็จะดีแล้วล่ะช่วงเดือนนี้จะทำอะไรก็ไปทำก่อนจะสวดมนต์ทำบุญทำทานอะไรก็ทำไปก่อนเพื่อที่ดวงของเราจะได้แสงสว่างเพราะยังไงเสียใน พื้นฐานดวงของท่านในช่วงเดือนกรกฎานี้ กำหนดไว้ว่าเดือนนี้ท่านจะได้แสงสว่าง ได้แสงสว่างอยู่ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้แสงสว่างก็คือ ขอให้ท่านไปทำบุญสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนา นั่งสมาธิแล้วท่านก็จะมีสติ มีสติ มีสติกุศลผลบุญก็เปิดทางให้ท่านนี้ ได้ประสบความสำเร็จ คนไหนคิดไม่ดีกับท่าน คนไหนคิดร้ายกับท่าน คนไหนคิดออกนอกลู่นอกทางกับท่าน สุดท้ายแล้วหากท่านหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาทำบุญอธิษฐานขอพร คนเหล่านั้นก็จะมาศิโรราบกับท่านนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ให้ทำตามแม่หมอนะคะ มันถึงจะสำเร็จ ถึงจะไม่เป็นทุกข์มากนะคะ ก็สรุปแล้ว คนโสดในเดือน กรกฎานี้ก็ต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่แม่หมอก็บอกเอาไว้แล้วว่าหมายถึง คนที่แต่งงาน คนที่ไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียน แล้วมาอยู่รวมกันมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนี่คือความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ เหมือนแม่หมอบอกนั่นแหละ ช่วงจังหวะนี้ มันดวงชะตาของท่านมันเหมือนยังไงที่สุภาษิตเขาบอกว่า <laughs> พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อะไรอย่างนี้ เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จากก่อนหน้านี้ท่านยังได้เป็นปลื้มยังได้เป็นสุขใจในความรักอยู่ ยังปกติดีอยู่ ในด้านแห่งความรักสัมพันธ์ พอมาสู่เดือนกรกฎาคมดวงมันเกิดการแปรเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ พลิกผันใหม่ จากอยู่กันดีๆ สดชื่นกันดีๆ เข้าอกเข้าใจกันดีๆ กลายเป็นไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้ว จะเป็นสามี จะเป็นภรรยาในช่วงเดือนนี้พูดจากันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มักจะมีเรื่องละหองละแหงใจกัน มักจะมีเรื่องไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน และลึกและจริงๆแล้วในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย จริงๆแล้วจะเป็นภรรยาหรือสามีก็ตามในช่วงเดือนกรกฎานี้ ไม่ภรรยาก็สามีนี่แหละ จะต้องมีมือที่สามเข้ามา เมื่อมีมือที่สามเข้ามาแล้วเนี่ย มันทำให้คนที่มีละ มือที่สามเข้ามานี้ ไม่มีสตินะ ไม่มีสติ มีแต่จิตใจเอนไปสู่มือที่สาม ไม่สนใจใยดีกับคู่ของตัวเอง ไม่ให้ความสำคัญ ไม่ให้เกียรติ ไม่ให้คุณค่าอะไรเลยในช่วงระหว่างเดือนนี้นะคะ กำลังอยู่ในช่วงที่ลุ่มหลงกับสิ่งใหม่กับ ของใหม่ ก็เมินจืดชืดเย็นชากับ คนรัก กับของเก่า นะคะจะเป็นภรรยา ก็ได้จะเป็นสามีก็ได้ ก็จะมีอาการอย่างนี้ต่อกันในช่วงเดือนกรกฎานี้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะตามมา เมื่อมันพูดกันไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องแล้วมันจืดชืดเย็นชาไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วผลที่ตามมาก็คือให้ระวังมากๆมันจะเกิดการแตกหักออกกันได้ เตียงจะหักกันได้นะคะระวังมากๆมันจะเกิดคำว่าเลิกรากันได้ง่ายมากๆเลยนะคะช่วงเดือนนี้ ดังนั้นพยายามหากท่านไม่อยากจะเลิกกัน ไม่ต้องไปใส่ใจในความสัมพันธ์กับคู่ของตัวเองให้มากนะคะ ภรรยาถ้าเกิดว่าน้อยเนื้อต่ำใจ มีปัญหากับสามี ก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับสามีมากก็จะทำอะไรก็ไปทำหยุดนิ่งๆเฉยๆไปก่อนอดทนอดทนอดกลั้นไป หรือว่าสามี เห็นภรรยาไม่ใส่ใจกับตัวเอง ก็ อดทนอดกลั้นไปจะทำอะไรก็ทำไปอะไรประมาณนี้ เพราะช่วงอาการอย่างนี้สาเหตุนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ให้ระวังพยายามอย่าได้หันหน้าต่อกันอย่าได้ไถ่ถามกันไม่ว่าพูดจาดีพูดจาร้ายก็ตามไม่ต้องไถ่ถามกันไม่ต้องแสดงอาการหึงหวงกันถึงแม้ว่าบางครั้งรู้อยู่เต็มอกอยู่ว่า จะเป็นภรรยาหรือสามีออกนอกลู่นอกทางก็ทำเป็นหูหนวกตาบอดทำเป็นไม่รู้เรื่องซะ มันถึงจะอยู่ในเกณฑ์ ที่มั่นคงที่จะไม่ได้แตกหักกัน แต่ถ้าท่านไม่สามารถอดทนได้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยแนวโน้มโอกาสที่มันจะ เตียงหักได้ง่ายมากๆเลยนะคะให้ระวังมากๆ 90% ด้วยซ้ำในการที่จะได้แตกหักจากกัน ให้ระวังนะคะ ก็ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือได้ ทำจิตใจนิ่งๆไปทำบุญสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาแผ่เมตตาแผ่เมตตาให้กับคู่ตัวเองแผ่เมตตาบุญกุศลเท่านั้นที่จะหนุนนำจิตใจให้กับคู่ของเราที่ออกนอกลู่นอกทางนี้ ได้หันกลับมาเห็นคุณงามความดีของท่านแล้วกลับมาสู่อ้อมกอดของท่านนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิให้แน่ๆมั่นๆนะคะแล้วท่านก็จะ สำเร็จและสมหวังยังไงเสียช่วงเดือนนี้ฟ้ายังมีตาฟ้ายังเปิดทาง แสงสว่างให้ท่านอยู่บุญเท่านั้นที่จะช่วยเหลือให้ท่านได้สำเร็จ แผ่บุญอุทิศส่วนบุญให้มากๆนะคะ โอเคสำหรับความรักก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ทำจิตใจให้ดีๆเอาไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ แล้วท่านที่เกิดในราศีตุลนี้ ก็ไม่มีเคราะห์อะไรนะสุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดนะคะ ทีนี้เรามาดู ปัญหานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็จะมีแค่ปัญหาเรื่องเดียวนะคะ ก็คือปัญหา เรื่องความรักนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ท่านระวังช่วงหลัง ครึ่งเดือนหลังเดือนครึ่งหลัง <laughs> ตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมไปจนถึงประมาณวันที่25กรกฎาคมนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ช่วงนี้นะคะ มันจะมีอาการไม่เข้าอกเข้าใจกันมากๆ25ถึง31กรกฎาคมนี้ให้ระวังการเป็นปากเป็นเสียงสามารถที่จะได้หันหลังให้กันได้เลยหิ้วกระเป๋าออกจากบ้านกันได้เลยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือปัญหาของท่าน นะคะปัญหาของท่านก็มีแค่เรื่องเดียวนี่แหละ ให้ระวังอารมณ์แตกหักนะคะ ให้ระวังให้มาก <laughs> สวดมนต์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือท่านแผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลให้มากๆนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะการที่ว่ามันจะแตกหักเตียงหักเลิกลาอะไรนี่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนนี้ ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกันเกิดวันเดือนปีคนละวันนะคะ บุญบารมีก็ไม่เท่ากันบางคนมีบุญบารมีมาก เหมือนมันจะแตกหักเหมือนนั้นเตียงมันจะหักสุดท้ายแล้วเตียงมันก็ซ่อมได้ก็ไม่หักนะคะมันก็จะเป็นอย่างนั้น แทนที่มันจะจากกันเหมือนจะกำลังจะเดินหันหลังให้กันสุดท้ายก็เดินไปก้าวไปแล้วก็ก้าวกลับมาอีกก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะจะเป็นอย่างนี้มันแล้วแต่ละ คนสร้างบุญสร้างกุศลไม่เท่ากันนะคะ โอเค ถ้าอันนี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ ดังนั้นถ้าหากแม้นว่า ใครต้องการที่จะตรวจเช็คดูดวงชะตาเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองเพื่อให้เกิดความแม่นยำฉมังโดยแท้จริง ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ และไพ่ยิปซีนี้สามารถที่จะตอบคำถามให้กับท่านได้ทุกเรื่องทุกปัญหานะคะ คราใดที่ท่านมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรแก้ไขไม่ได้ให้มาดูดวงกับแม่หมอให้ยิปซีตอบท่านได้แท้จริงอย่างแน่นอนนะคะทั้งในอนาคตอันปัจจุบันและ อ อดีตปัจจุบันอนาคตไพ่ยิปซีสามารถที่จะตอบคำถามท่านได้นะคะขอให้ท่านเข้ามา ดูดวงชะตากับแม่หมอหรือหากใครไม่สะดวกมาบ้านอยู่ไกลอยู่คนละภาคอยู่คนละจังหวัดอะไรงี้ก็ไม่เป็นไร หรืออยู่คนละต่างประเทศหรือเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ ไม่สามารถมาดูที่นี่ได้ก็ เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันทางออนไลน์นะคะทางออนไลน์แม่เราก็เปิดกล้องวิดีโอแล้วแม่หมอก็เอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้มาผสมผสาน แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยตัวท่านเองแล้วนั่นก็เป็นดวงเฉพาะโดยตรงของท่านเพราะว่าท่านเลือกเองนะคะ โอเค ก่อนจากกันแม่หมอก็ขอเชิญทุกท่านที่มาเป็น FC ใหม่ๆหรือ FC เก่าหรือท่านที่ยังไม่มาเป็น FC ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ กด Subscribe มา ให้เป็นกำลังใจแม่หมอด้วยนะคะเพราะว่า แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาทั้ง12ราศีนี้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะ และวันนี้เป็นคลิปวิดีโอ ตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลย์นะคะ แล้วราศีตุลย์ในเดือนกรกฎานี้ก็จะจบไว้เพียงแค่นี้แล้วท่านแล้วก็คอยพบ กันอีกครั้งในราศีตุลย์ในเดือนหน้านะคะ <coughs> ในเดือนหน้าเราก็คอยพบกันอีกครั้งนะคะเพราะจะตรวจทุกเดือนทุกเดือนนะคะเดือนหน้าเราพบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนสิงหาพบกันอีกครั้งนะคะ และก่อนจากไป ก็ขอ กด Subscribe แม่หมอกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะหรือหากใครว่ามีปัญหามากๆอย่างที่แม่หมอบอกว่าความรักมันจะเกิดเตียงหักแตกหักได้อะไรอย่างนี้ หากท่านไม่สามารถมาดูกับแม่หมอได้ก็คอมเมนต์มาถามแม่หมอได้ในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะว่า เรากับสามีหรือ เรากับภรรยานี้ สุดท้ายแล้วในเดือนนี้มันจะได้เลิกกันจริงแท้แน่นอนไหมหรืออย่างไรให้คอมเมนต์มาโดยการ บอกวันที่เดือนพศ นะคะ แล้วแม่หมอก็จะทำนายให้เป็นดวงส่วนตัวท่านเหมือนกันว่าตัวท่านกับคู่ของท่านนี้มันจะได้เลิกกันจริงหรือไม่ได้เลิกนะคะแม่หมอ ดูฟรีนะคะไม่คิดเงินนะคะโอเคก่อนจากกันก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นคนไทยที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งคนไทย FC เก่า FC ใหม่หรือท่านที่ยังไม่ได้มาเป็น FC เข้ามารับชมก็เชิญมาเป็น FC ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ตรวจเช็คดูดวงทุกเดือนทุกเดือนจะได้รู้ดวงชะตาเราล่วงหน้าได้นะคะและก็ขอขอบคุณเพื่อนต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนาที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะขอขอบคุณทุกๆคนขอขอบคุณมากโอเค Thank you so much. Thank you so much. Bye bye.